น่าจะพร้อมแล้ว กราบครับกราบกราบหนึ่งครั้งไม่แบมือนะ ถ่ายรูปด้วยครับจากนั้นก็หยิบมาลัยหยิบกรวยดอกไม้ ให้คุณแม่ของเราคุณแม่ให้พรลูกด้วย จับที่ศีรษะนะจะโอบจะหอมอะไรก็ว่ากันไปครับ กราบลาอีกครั้งหนึ่งครับกราบลา แทบเท้าของแม่ เป็นลูกที่ดีของแม่นะอย่าดื้ออย่ามึนใช้ง่าย ครับตั้งใจเรียนหนังสือ คุณแม่อนุบาลชุดที่สองอนุบาลหมดหรือยังครับอนุบาล ถ้าหมดแล้วก็คุณแม่ชั้นอื่นขึ้นไปก็ได้ครับไม่เป็นไรครับขึ้นเลย ลูกหลานตอนนี้ก็ เกือบจะเที่ยงแล้วเนาะหิวแล้ว ดูลูกๆดูว่าคุณแม่ของเราปรากฏบนเวทีหรือยัง ถ้าคุณพ่อคุณแม่ของเราขึ้นเวทีแล้วขึ้นตามไปเลยครับ ลูกๆดูว่าใช่แม่ของเราไหมใช่ย่าใช่ยายใช่ป้าของเราไหม ถ้าใช่เราขึ้นเวทีเลย พร้อมแล้วกราบครับกราบหนึ่งครั้งไม่แบมือนะ อวยพรให้ลูกของเรานะครับ แล้วก็ยื่นนะส่งดอกมะลิส่งมาลัยให้แม่ นะ เป็นสัญลักษณ์ ของความเป็นแม่นะ กราบลาคุณแม่อีกครั้งหนึ่งกราบครับกราบ ครับแสดงความกตเวทิตานะต่อผู้มีพระคุณนะคือคุณแม่ลงเวทีครับลงจากเวที ครับคุณแม่ชุดต่อไปเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวเลย10 ท่านครับ คุณแม่ชุดนี้10 ท่านครับลูกๆดูว่าใช่แม่ของเราไหม ใช่ยายใช่ย่าใช่ป้าใช่น้าของเราไหม คุณแม่นั่งก่อนครับนั่งเก้าอี้ให้เต็มก่อน ลูกๆไหนล่ะคุณลูกมาหรือยัง หาแม่เจอไหมเนี่ย คุณแม่เรียกลูกแล้ว มาขึ้นมาลูกขึ้นมา ขึ้นมาเลยลูกขึ้นมาเลย นักเรียนต้องหูไวตาไวนะฮะดูบนเวทีว่าใช่ย่าใช่ยายใช่แม่ของเราไหม กราบครับกราบหนึ่งครั้งไม่แบมือคุณแม่ขอพรให้พรเลยลูก ให้พรลูกเลย โอ้มีลูกเยอะเนาะ ส่งดอกมะลิให้แม่หรือยัง ดอกมะลิให้แม่แล้วกราบ แม่อีกครั้งหนึ่ง ลงเวทีครับหมดแล้ว เดี๋ยวให้ลงก่อนให้เพิ่งขึ้นครับให้ลงก่อนให้ลงก่อน ให้ชุดนี้ลงก่อนครับค่อยขึ้นเวที เชิญคุณแม่นั่งเลยครับนั่งประจำที่เลยครับลูกๆอย่าเพิ่งครับลูกๆยืนก่อนนะ ลูกๆยืนต่อหน้าแม่ก่อนอย่าเพิ่งนั่งอย่าเพิ่งรอเพื่อนก่อน ตอนนี้ลูกๆไปคุกเข่านั่งคุกเข่าต่อหน้าแม่ครับนั่งคุกเข่าครับลูกๆ คุกเข่าต่อหน้าแม่
ใช่ไหม
อย่าเพิ่งยื่นอย่าเพิ่งยื่นดอกมะลินะครับเดี๋ยวเตรียมกราบพร้อมกันก่อน พร้อมแล้ว พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วกราบครับกราบหนึ่งครั้งแม่แบมือคุณแม่ให้พรลูก จากนั้นก็ยื่นส่งดอกมะลิให้แม่ กราบอีกครั้งหนึ่งครับกราบลา ครับกราบลาครับ เชิญครับเชิญเสร็จแล้วครับลุกเชิญเลยลงจากเวที คุณแม่ชุดต่อไปครับเตรียมตัว ครับเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะ ปีหนึ่งเรามีกิจกรรมดีๆแบบนี้หนเดียวนะวันที่ 12 สิงหาคม วันแม่แห่งชาติ คุณแม่ทั่วไทยก็ได้สละเวลาครับมาร่วมกิจกรรมที่ทาง
แม่เลี้ยงไง
สถานศึกษาส่วนราชการได้จัดขึ้นนะเป็นประจำทุกปีเลย ครับถือว่าทุกท่านได้ให้ความสำคัญนะเป็นวันครอบครัวอีกวันหนึ่งลูกๆดูว่าชุดนี้มีแม่ของเราไหม มาให้ครบเลยนะลูกๆอยู่ชั้นไหนก็ขึ้นมาเลย ลูกหลานของเรา วางดอกมะลิแล้วก็กราบครับกราบหนึ่งครั้งแม่แบมือคุณแม่ให้พรลูกครับจับที่ศีรษะลูกให้พร ครับ จับที่ศีรษะที่หัวของลูกให้ลูกเรียนเก่งเรียนดีอะไรก็ว่าไป หยิบดอกมะลิส่งให้แม่ นะคร แม่จ๋าลูกให้แม่นะ ครับขอให้แม่มีความสุขนะให้แม่เป็นอะไรก็ว่าไปนะอวยพรให้แม่ของเราด้วย นะครับ อ่ะกราบอีกครั้งหนึ่งครับกราบลา ให้ลูกเป็นคนเก่งคนดีเป็นลูก กตัญญูรู้คุณพ่อแม่นะตั้งใจเล่าเรียนหนังสืออะไรก็ว่ากันไปอ่ะเชิญครับเชิญ ให้ลงก่อนครับให้คุณแม่ชุดนี้ลงจากเวทีก่อนคุณแม่ชุดต่อไปเตรียมตัวขึ้น ตอนบ่ายเราก็เรียนตามปกติใช่ไหมผู้ใหญ่
ฮะ
ตอนบ่ายก็เรียนตามปกติ
ใช่ว่า
ไม่รู้ อันนี้แล้วแต่ผอ.นะตอนบ่ายต้องลา ให้กับพ่อแม่ใช่ไหมครับครับ ท่านผู้อำนวยการบอกว่าวันนี้เป็นวันครอบครัวนะ อาจจะได้กลับไป นะ หยุดวันจันทร์อีกวันหนึ่งนะครับเรียนเลยครับวันจันทร์วันจันทร์ให้ เป็นวันครอบครัวอีกวันหนึ่งนะวันจันทร์ที่12นะหยุดโรงเรียนหยุดอีกวันหนึ่งนะครับ ครับ
อ้าว
กลับไปพร้อม คุณแม่เลย
โอ้โหไอ้โก้ทีเดียวไอ้โก้
ครับดูนะน้องๆดูแม่ของเรานะ แม่ของเรามีคนเดียวในโลกครับเป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุดนะเราต้องเคารพบูชาท่านนะ ดูแลท่านนะครับนี่เมื่อเรา หยุดวันอังคารมาเรียนนะครับวันอังคารมาเรียนตามปกติ ครับโอ้คุณแม่ธัญลักษณ์ก็มาด้วยมาให้ลูกกราบ มีลูกกับเขาด้วย คุณแม่ชุดต่อไปครับโอ้คุณแม่ชุดต่อไปคุณแม่เพียว คุณแม่เพียว คุณแม่สุดา ลูกๆครับดูแม่ของเราชุดนี้ครับ ขึ้นมาเลย คุณแม่ให้พรลูกนะอยากให้ลูกเป็นคนดีคนเก่งคนดีมีคุณธรรม นะ ไม่ไปข้องแวะยาเสพติดนะ ให้ตั้งใจเล่าเรียนหนังสือเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และครูบาอาจารย์ ทำหน้าที่ของความเป็นนักเรียนให้ดีที่สุดนะก็จะเป็นอนาคตของครอบครัวต่อไปอย่างแน่นอนครับ ช่วยกันนะมาโรงเรียนครูอาจารย์ก็อบรมสั่งสอนให้ความรู้อยู่บ้านก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยอบรมสั่งสอนนะ อีกทางหนึ่งนะครับ ช่วยกันนะ หมดหรือยัง
อ้าวไหว้แม่ยังอ่ะ ไหว้ยัง
หมดหรือยังเนาะคุณแม่
มันมี ไหว้แม่ยัง
ท่านใดอยากจะถ่ายรูปนะอยากจะถ่ายรูป โอ้ยยังมีอีกยังมีอีกนะครับยังมีอีกนะ
ฮะ
คุณแม่ชุดพิเศษนะชุดนี้
เอ้า ก็ถูกแล้ววันนี้วันพิเศษไง
คุณแม่ชุดพิเศษ
กลับบ้านพร้อมกับแม่เลย อะไร
ลูกๆดูแม่ชุดนี้ด้วยนะ
เหมือนทุกวันหมดแหละทุกชั้นแหละ
ดูแม่ชุดนี้ด้วย
อืม
โอ้แม่ประธานเนี่ยประธานนักเรียน อยู่โคกระเหยเนาะประธานนักเรียนของเราปีนี้ พร้อมแล้ววางแล้วก็กราบ วางดอกมะลิไว้ก็กราบคุณแม่ให้คุณแม่อวยพรก่อนอย่าเพิ่งเงยหน้าลูก คุณแม่จะอวยพรอวยใจให้พร